สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในหัวข้อเรื่องโปเกมอนที่สามารถยืนยันได้ว่ามันถูกมนุษย์กินนะครับทำไมถึงยืนยันได้ก็เพราะว่ามีข้อมูลที่ถูกเขียนไว้ในโปเกเด็กหรือใน anime มีการบอกไว้แบบตรงๆหรืออ้อมๆให้เราไปตีความกันเอาเองอย่างเช่นคอยคิงนะครับที่คาซึมิเคยบอกว่าตัวมันมีแต่เกล็ดและกระดูกคนเลยไม่ค่อยกินกันแต่ว่านอกจากคอยคิงที่เคยถูกพูดถึงแล้วจะมีตัวไหนอีกบ้างที่เคยถูกพูดถึงอีกว่ามันอาจจะถูกมนุษย์กิน และแบบไหนบ้างที่เรียกว่าถูกกินก็ประมาณว่าการเอาอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของสิ่งมีชีวิตมาเข้าปากแล้วกลืนลงท้องไปเนี่ยแหละครับที่เรียกว่าถูกกินจะมีตัวไหนบ้างเรามาดูกันดีกว่าครับ เริ่มจากหมวดตัวเก่าๆสุดคลาสสิกจากเจน1ก่อนแล้วกันครับยาดงกับคาโมเนกิ ข้อมูลของยาดงที่บอกเอาไว้ว่ามันถูกมนุษย์กินนั้นได้ถูกเปิดเผยไว้ตั้งแต่เกมเจน2ภาค Gold Silver เลยนะครับ ในเมืองที่มียิม2ตั้งอยู่ถ้าเราไปคุยกับแก๊งร็อกเก็ตที่ขวางประตูเข้ายิมเขาจะบอกกับเราว่า ฉันเคยได้ยินมาว่าหางของยาดงรสชาติอร่อยมากหลังจากนั้นเราก็ต้องทำภารกิจไล่แก๊งร็อกเก็ตที่พยายามตัดหางของยาดงไปขายออกจากถ้ำให้หมดนะครับหลายคนน่าจะเคยเล่นกันดี ส่วนในโปเกเด็กซ์ในเกมเจนที่7ภาคซันมูนก็ได้เขียนเอาไว้อีกว่า หางของยาดงนั้นเป็นวัตถุดิบอันล้ำค่าบ้านในอโลล่าจะเอาหางยาดงมาตากแห้งหลังจากนั้นจะนำมาเคี่ยวในสตูที่มีรสเค็มนะครับ ขณะที่ในเกมเจน8ภาค Sword and Shield นั้นก็มีอาหารชนิดหนึ่งที่ดูเหมือนกับหางยาดงนะครับซึ่งจะเป็นการเอาหางยาดงมารมควันจากนั้นราดด้วยน้ำแกงกะหรี่ถึงชื่อเมนูจะไม่ได้บอกกับเราตรงๆนะครับว่าเป็นหางของยาดง แต่เชื่อว่าแฟนๆโปเกมอนก็น่าจะดูออกนะครับว่ามันจะเป็นหางของใครไปไม่ได้ ซึ่งหน้าตามันก็ดูน่ากินมากเลยนะครับ ส่วนในภาคชิวก็ยังมีบอกอีกว่าหางของกาล่ายาดงนั้นมีรสชาติเผ็ดร้อนเนื่องจากว่ามันกินเมล็ดพืชบางอย่างที่เติบโตเฉพาะในเขตกาล่าเข้าไปแต่ถึงมนุษย์จะกินหางยาดงเข้าไปแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันจะหางด้วนหรือเปล่า เพราะว่าหางของยาดงนั้นจะหลุดเองตามธรรมชาติได้อยู่แล้วหลังจากนั้นมันจะงอกหางออกมาได้ใหม่ราวกับว่ามันต้องผลัดหางเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ตกลงยาดงนี่เป็นจิ้งจกหรือเปล่าครับสามารถงอกหางออกมาได้ด้วย มาต่อที่คาโมเนกินะครับข้อมูลที่ได้บอกว่ามันถูกมนุษย์กินนั้นได้ถูกกล่าวไว้ใน anime ตอนที่49ที่มีชื่อตอนว่าเจ้าเป็ดคาโมเนกินะครับซึ่งโปเกเด็กซ์ในเรื่องก็ได้บอกเอาไว้ว่าคาโมเนกินั้นนำมาทำอาหารอร่อยโดยเฉพาะเมื่อนำมาปรุงกับต้นหอมด้วยเหตุนี้คาโมเนกิจึงเกือบจะสูญพันธุ์ จะสูญพันธุ์ก็คงไม่แปลกนะครับก็เล่นถือต้นหอมที่เป็นวัตถุดิบมาพร้อมลงหม้อขนาดนี้ไม่ต้องเสียเวลาหาต้นหอมเพิ่มเลยนะครับ ซึ่งข้อมูลนี้ก็จะเชื่อมโยงกับในเกมด้วยนะครับเพราะว่าโปเกเด็กซ์ในภาคเยลโล่ก็ได้บอกเอาไว้อีกว่า มันเป็นโปเกมอนที่ไม่ค่อยพบเห็นจึงคิดว่าประชากรของมันนั้นลดลงไปจำนวนมาก และยังมีบอกอีกด้วยว่าผู้คนจำนวนมากพยายามที่จะเพาะพันธุ์โปเกมอนสายพันธุ์นี้ไว้เพื่อป้องกันการสูญพันธุ์ก็น่าสงสารนะครับสงสัยต้องมีการขึ้นทะเบียนให้มันเป็นโปเกมอนสัตว์สงวนนะครับ ต่อไปเป็นโปเกมอนในกลุ่มสัตว์ขาป้องที่ถูกกินมากนะครับ ก็จะเป็นพวกปูหรือกุ้ง มาเริ่มที่ตัวแรกเลยครับ นั่นก็คือแครบข้อมูลที่ได้บอกไว้ว่ามันถูกมนุษย์กินนั้นได้ถูกกล่าวไว้ใน anime ตอนที่ 13 ที่มีชื่อตอนว่าประภาคารของมาสึกินะครับ ในตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ซาโตชิจับแครบได้และส่งมันไปให้กับด็อกเตอร์ออคิดที่แลบนะครับ ซึ่งซาโตชิก็ได้โทรไปหาด็อกเตอร์เพื่อที่จะถามว่าแครบไปถึงที่นั่นแล้วหรือยัง แต่เห็นด็อกเตอร์นั้นกำลังกินอาหารอยู่ ก็เลยถามว่าด็อกเตอร์กำลังกินแครบที่เขาส่งไปให้หรือเปล่า แต่ด็อกเตอร์ก็ได้ตอบนะครับว่าแครบของซาโตชินั้นตัวเล็กนิดเดียวคงจะมีแต่กระดูก แต่แครบของชิเงรุนั้นตัวใหญ่กว่าน่ากินมากกว่าอีก ซึ่งดูคุยกันเป็นเรื่องปกติมากเลยนะครับ ก็สามารถตีความได้ว่าแครบนั้นน่าจะถูกกินเป็นเรื่องปกติในโลกโปเกมอนอยู่แล้ว สงสัยจะมีเมนูแครบผัดผงกะหรี่ให้กินนะครับ มาที่ตัวต่อไปครับ อูเดปโปจาก gen ที่ 6 ข้อมูลที่ได้บอกเอาไว้ว่ามันถูกมนุษย์กินนั้นได้ถูกเขียนไว้ในโปเกเด็กซ์ในภาคอัลตราซันนะครับ ซึ่งเขียนเอาไว้ว่า กล้ามของมันจะหลุดเป็นบางครั้ง และมันจะซ่อนตัวจนกว่ากล้ามที่มันจะงอกออกมาใหม่จะโต และเนื้อกล้ามของมันอร่อยมาก ในภาค Source ก็ได้บอกในทำนองเดียวกันนะครับว่ากล้ามของมันเป็นอาหารอันโอชะในเขตกาล่าเลยทีเดียว ในภาคไวโอเลตก็ยังได้บอกอีกว่า รสชาติเนื้อในกล้ามของอูเดโปนั้นเป็นรสชาติที่แปลกๆนะครับ ใช่ว่าทุกคนจะชอบกินมัน ส่วนใน anime ภาคเจอร์นี่ตอนที่ 138 ที่มีชื่อตอนว่าซาโตชิปะทะคาซึมิ การประลองตัวต่อตัวที่ชายทะเล ก็จะมีซีนที่แก๊งล็อกเก็ตนั้นหิวโซ แล้วโรตอมโฟนของแก๊งล็อกเก็ตก็ได้ให้ข้อมูลว่า กล้ามขนาดใหญ่ของอูเดโปเต็มไปด้วยเนื้อแสนอร่อย และจะงอกขึ้นมาใหม่หากมันหักออก เหมือนมาช่วยสนับสนุนความคิดนะครับว่ามนุษย์นั้นกินกล้ามของมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ตัวต่อไปนะครับ มาเคนคานิจาก gen ที่ 7 ข้อมูลที่บอกเอาไว้ว่ามันถูกมนุษย์กินนั้นได้ถูกเขียนไว้ในเกมภาคมูนนะครับ ซึ่งเขียนเอาไว้ว่ามันใช้กล้ามเพื่อชกต่อยบ่อยมากๆ กล้ามของมันมักจะหลุดออกจากการใช้งานมากเกินไป แต่พวกมันก็งอกกลับมาได้ใหม่อย่างรวดเร็ว กล้ามของมันมีเนื้อเล็กน้อยที่เข้มข้นและอร่อย ในภาคไวโอเลตก็ยังได้บอกอีกว่ากล้ามของมันนั้นเป็นวัตถุดิบยอดนิยมในเขตพาเดีย เนื่องจากเปลือกของมันนั้นนำมาผลิตน้ำซุปรสชาติอร่อยมาก สงสัยจะใช้กล้ามของมันทำน้ำซุปแทนกระดูกหมูที่เรากินกันในชีวิตจริงนะครับ มาที่ตัวต่อไป กาเคกานิจาก gen ที่ 9 ข้อมูลที่ได้บอกเอาไว้ว่ามันถูกมนุษย์กินนั้นได้ปรากฏในเกม gen ที่ 9 ภาคสกาเลตกับไวโอเลตนะครับ ซึ่งได้บอกไว้ว่ากาเคกานิจะสามารถงอกกล้ามของมันกลับออกมาได้หากสูญเสียมันไป ผู้คนในบางส่วนของภูมิภาคพาเดียจะเอากล้ามของกาเคคานิมาใช้สำหรับทำอาหาร ซึ่งปรากฏเป็นเมนูที่สามารถทำได้ในเกมที่มีชื่อว่าคลาฟาลาฮิโย ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นภาษาสเปน ซึ่งแปลได้ว่ากาเคกานิผัดกระเทียม ตอนหาคอยาดงในภาคซอสชิลนั้นไม่ได้บอกในชื่อเมนูตรงๆนะครับว่าเป็นวัตถุดิบของพวกมัน แต่สำหรับเจ้าปูกาเคกานินั้นกลับบอกตรงๆในชื่อเมนูเลยนะครับว่าก้ามปูในเมนูนี้นั้นเป็นของกาเคกานิจริงๆ เหมือนเขาเริ่มที่จะกล้านำเสนอเรื่องพวกนี้มากขึ้นนะครับ มาที่โปเกมอนในกลุ่มปลาบ้างนะครับ ว่ามีตัวไหนถูกกินบ้าง เริ่มที่ซาเมฮาดะจากเจนที่ 3 ข้อมูลที่ได้บอกเอาไว้ว่ามันถูกมนุษย์กินนั้นได้ถูกเขียนไว้ในโปเกเด็กซ์ในภาคมูนนะครับ ซึ่งบอกเอาไว้ว่า มันมีประวัติที่น่าเศร้า ในอดีตครีบหลังของมันคืออาหารอันล้ำค่า ดังนั้นโปเกมอนตัวนี้จึงตกเป็นเหยื่อของการตกปลามากเกินไป โดนเอาไปทำหูฉลามแน่นอนนะครับ หรือนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มันดุร้ายมากกว่าปกติ ใครที่เคยเล่นเกมภาค Sword Shield ก็น่าจะรู้ดีนะครับว่ามันดุร้ายมากแค่ไหนเวลาลงน้ำ มาที่ตัวต่อไปครับบาซึระโอจากเจนที่ 5 ข้อมูลที่ได้บอกเอาไว้ว่ามันถูกมนุษย์กินนั้นได้ถูกเขียนไว้ในโปเกเด็กซ์ในเกมภาค Sword Shield นะครับ ซึ่งข้อมูลของตัวแถบลายสีน้ำเงินได้บอกเอาไว้ว่า มันเคยเป็นแหล่งอาหารทั่วไป เห็นได้ชัดว่าพวกมันมีรสชาติที่ไม่รุนแรง ส่วนตัวแถบลายสีแดงนั้นได้บอกเอาไว้ว่า ในอดีตมันมักจะปรากฏบนโต๊ะอาหาร เนื้อของบาซูระโอลายทางสีแดงนั้นติดมันและเป็นที่นิยมในกลุ่มวัยรุ่นมากกว่าตัวสีน้ำเงินนะครับ แต่โดยรวมแล้วมันก็กินได้ทั้งสองสีเลยนะครับ มาที่ตัวต่อไปครับคามาสึจอจากเจนที่ 8 ข้อมูลที่ได้บอกเอาไว้ว่ามันถูกมนุษย์กินนั้นได้ถูกเขียนไว้ในโปเกเด็กซ์ในเกมภาค Sword ซึ่งบอกเอาไว้ว่าโปเกมอนตัวนี้มีกรามที่คมราวกับหอก และแข็งแกร่งราวกับเด็กกล้า เห็นได้ชัดว่าเนื้อของคามาสึจอนั้นอร่อยอย่างน่าประหลาดใจเช่นกัน ถ้ามนุษย์ไม่เคยกิน คนเขียนโปเกเด็กก็ไม่รู้ว่าเอาข้อมูลมาจากไหนนะครับ ที่บอกว่าเนื้อของมันนั้นอร่อย มาที่ตัวต่อไปครับ มิกาลูซ่าจากเจนที่ 9 ข้อมูลที่ได้บอกเอาไว้ว่ามันถูกมนุษย์กินนั้นได้ถูกเขียนเอาไว้ในโปเกเด็กซ์ในเกมภาค Scarlet นะครับ ซึ่งบอกเอาไว้ว่ามิกาลูซ่าจะละทิ้งเนื้อหนังที่ไม่จำเป็น จิตใจของมันจะเฉียบแหลมและพลังจิตของมันจะเพิ่มขึ้น เนื้ออะไรของมันนั้นมีรสอ่อนๆ แต่ก็อร่อยดี โดนกินบ้างก็ดีนะครับโปเกมอนตัวนี้ ถ้าใครที่เคยเล่นเกมภาคล่าสุดก็น่าจะรู้นะครับว่ามันน่ารำคาญพอๆกับซาเมฮาดะในภาค Sword Shield เลยทีเดียวเวลาลงน้ำพุ่งใส่ไม่หยุดนะครับ ต่อไปเป็นกลุ่มโปเกมอนพืชที่ถูกกินบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่เชอริมโบโปเกมอนลูกเชอรี่จากเจนที่ 4 ข้อมูลที่ได้บอกเอาไว้ว่ามันถูกมนุษย์กินนั้นได้ถูกเขียนไว้ในเกมภาค Diamond Pearl และ Platinum นะครับ ข้อมูลได้บอกเอาไว้ว่า หัวขนาดเล็กข้างๆตัวของมันเนี่ยบรรจุสารอาหารที่จำเป็นไว้สำหรับการวิวัฒนาการ มันจะหลุดออกหากวิวัฒนาการเสร็จสิ้น และหัวที่หลุดออกก็จะกลายเป็นอาหารให้สิ่งมีชีวิตอื่น เห็นได้ชัดว่ามันหวานและอร่อยมาก โปเกมอนอย่างมุคุรุก็ยังชอบจิกกินมันอีกด้วย ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามนุษย์ไม่เคยกินแล้วจะรู้ได้ไงว่ามันมีรสชาติอร่อย ตัวต่อไปนะครับ ทารัปเปิลจากเจนที่ 8 ข้อมูลที่ได้บอกเอาไว้ว่ามันถูกมนุษย์กินนั้นได้ถูกเขียนเอาไว้ในโปเกเด็กซ์ในเกมภาคชิลนะครับ ซึ่งบอกเอาไว้ว่าร่างกายของมันนั้นถูกปกคลุมไปด้วยน้ำหวาน และผิวหนังที่หลังของมันนั้นอร่อยเป็นพิเศษ เด็กๆเคยทานเป็นของว่างด้วย หมายความว่าบนหลังของมันเนี่ยคืออาหารที่เด็กๆกินนะครับ พอคิดภาพตามแล้วก็ค่อนข้างสยองเหมือนกันนะ ที่เด็กๆจะมาเลาะหนังบนหลังของมันกิน มาที่ตัวต่อไปนะครับ โนโนคุระเกะจากเจนที่ 9 ถึงรูปร่างมันจะดูคล้ายกับเมโนคุระเกะ แต่ต้นแบบของมันก็ไม่ได้เป็นแมงกะพรุนเหมือนกับเมโนคุระเกะนะครับ แต่ต้นแบบของมันนั้นมาจากเห็ด ข้อมูลที่ได้บอกเอาไว้ว่ามันถูกมนุษย์กินนั้นได้ถูกเขียนไว้ในโปเกเด็กซ์ในเกมภาค Scarlet ซึ่งบอกเอาไว้ว่าโนโนคุระเกะจะอาศัยอยู่ในป่าทึบ กลีบที่ตกลงมาจากตัวของมันนั้นเคี้ยวหนุบหนับและอร่อยมาก รสชาติของมันน่าจะคล้ายกับเห็ดหูหนูขาวที่เขาใส่ในยำแน่เลยนะครับ พูดแล้วก็เปรี้ยวปาก นอกจากนี้ในเกมก็มีอาหารเมนูหนึ่งนะครับ ที่ชื่อถูกเขียนตรงๆเลยนะครับว่า Pickle Toadstool and Cucumber หรือแปลเป็นไทยว่าโนโนคุระเกะดองกับแตงกวา ชื่อเมนูนี่ไม่ต้องอ้อมค้อมแล้วนะครับ บอกตรงๆไปเลย ว่าแต่มีใครอยากจะลองกินบ้างครับ มาที่กลุ่มสุดท้ายนะครับ เป็นกลุ่มอื่นๆที่ไม่รู้จะจัดไว้ในกลุ่มไหนดี เริ่มที่ตัวแรกอย่างซีด้าจากเจนแรกนะครับ ข้อมูลในโปเกเด็กซ์ในเกมภาคซิลเวอร์ได้บอกเอาไว้ว่า ปลายครีบของมันสามารถปล่อยพิษออกมาได้ ครีบและกระดูกของมันมีมูลค่าสูงเพื่อใช้เป็นส่วนผสมในการทำยาสมุนไพรแผนโบราณ น่าจะหมายถึงครีบบนหลังที่ปลายสีขาวๆที่ปล่อยพิษออกมาได้ของมันนี่แหละครับ ที่ถูกเอามาทำเป็นวัตถุดิบ ซีด้าก็เป็นตัวแรกนะครับ ที่ไม่ได้ถูกเอามากินเป็นอาหารเพื่อความอยู่รอด แต่ว่าเอามาทำเป็นยามากกว่า มาต่อที่ตัวสุดท้ายนะครับ กาไบจากเจนที่ 4 ข้อมูลในโปเกเด็กซ์ในเกมภาคไดมอนด์ได้บอกเอาไว้ว่า มีความเชื่อมาช้านานว่ายาที่ทำจากเกล็ดของมันจะช่วยรักษาได้แม้กระทั่งความเจ็บป่วยที่รักษาไม่หาย ในภาคซันยังเสริมอีกด้วยว่า ในบางกรณีมันจะลอกคราบและลอกเกล็ดออกมา และเกล็ดของมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เกล็ดของมันสามารถบดเป็นผงเพื่อใช้เป็นส่วนประกอบในการทำยา หากใครกินเข้าไปก็จะทำให้ร่างกายที่อ่อนล้ารู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันที ก็อนุมานได้ว่าเขาคงไม่ได้ไปล่าพวกมันมาแล้วจับมันไปถลกเกล็ดหรอกนะครับ แต่น่าจะใช้เกล็ดที่พวกมันลอกคราบออกมามากกว่า และนี่คือทั้งหมดของโปเกมอนที่ยืนยันได้ว่ามันถูกมนุษย์กินนะครับ ถ้าลืมตัวไหนไปก็สามารถเสริมในคอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ